Chippo หนึ่งเก้าสาม ตอนสมัย ป.สี่ ep ยี่สิบเอ็ด
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
ขอเร็วกว่านี้อีก
สวัสดีค่ะคุณครู
โอเคดีมากพอ
อ้าวไม่เพิ่มความเร็วอีกระดับแล้วเหรอ
ไม่อ่ะกลัวจะเหมือนรอบที่แล้ว
เฮ้ยคันปาก
เดี๋ยวก็โดนหักคะแนนอีกหรอไอ้โย่ง
เออทุกวันพุธก็จะมีสอนวิชาลูกเสือ
ได้ใส่ชุดลูกเสือกับเขาสักที
ชุดที่พวกเธอใส่อยู่เนี่ยคือชุดของลูกเสือสามัญก็จะดูเป็นเครื่องแบบขึ้นมาหน่อยก่อนหน้านี้ก็เป็นลูกเสือสำรอง
แล้วหลังจากลูกเสือสามัญแล้วเป็นอะไรต่อ
ลูกเสือวิสามัญ
หลังจากนั้นอีกล่ะ
ลูกเสือวิสามัญฆาตกรรม
ติดคุกไหมครับ
เออติดกันหมดนี่แหละ
เฮ้ยงั้นผมขอเป็นลูกเสือสามัญก็พอ
กูด้วยโกรนทำไมโลกนี้มันโหดร้ายจังวะกูไม่อยากอยู่แล้วดาวดวงเนี้ย
ทำไมลูกศิษย์กูมันปึกจังวะส่วนชุดที่จ๋าใส่อยู่เนี่ยเขาเรียกว่าชุดเนตรนารี
ทำไมสีต่างจากของพวกผมจัง
ก็มันเป็นเครื่องแบบของผู้หญิงไงบางโรงเรียนก็จะเป็นชุดยุวกาชาดสีฟ้า
อยากใส่สีเขียวมั่งอ่ะจ๋ามาเปลี่ยนกัน
มึงบ้าแล้วไอ้โย่งขออนุญาตกล้ามหรือยัง
ฮะขออนุญาตมันทำไมอ่ะ
เออนั่นเดทำไมต้องขออนุญาตมึงก่อนวะเพราะกูจองขอยืมใส่ก่อนมึงแล้ว
ไอโรคจิต
ก็เหมือนมึงนั่นแหละโย่ง
อ่ะทีนี้ท่องคำปฏิญาณลูกเสือ
คำปฏิญาณอะไรหรอครูรอย
พวกเราเพิ่งได้เรียนลูกเสือวันแรกเองยังไม่รู้เลยว่าต้องมีคำปฏิญาณอะไรด้วย
เออโทษทีเดี๋ยวครูจะบอกเลยพวกเธอพูดตามครูนะ
ครับ
ครับ
ด้วยเกียรติของข้าขอสัญญาว่า
ด้วยเกียรติของข้าขอสัญญาว่า
เฮ้ยไม่ได้สอนมานานลืม
เฮ้ยไม่ได้สอนมานานลืม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนักเรียนไม่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนักเรียนไม่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนักเรียนไม่ใช่เฮ้ยทำไมคำปฏิญาณมันแปลกจัง
นักเรียนหยุดพูดตามครูก่อน
นักเรียนหยุดพูดตามครูก่อน
เฮ้ยหุบปาก
เฮ้ยหุบปาก
กูโง่เหมือนควาย
น่าสงสารครูจัง
ทำไมครูถึงด่าตัวเองแบบนั้น
อ้าวทำไมไม่พูดตามแล้วอ่ะ
ครูรอยครูต้องพักผ่อนบ้างนะถึงครูจะโง่เหมือนควายแต่พวกเราก็รักครูนะครับครูรอยฉลาดกว่าควายตั้งเยอะควายพันธุ์อะไรครับครูรอย
อ่าเรื่องคำปฏิญาณเอาไว้ก่อนลูกเสือสามัญเนี่ยต้องมีอาวุธประจำกายนะ
ผมมีหนังกระติก
ไม่ได้ไม่ใช่แบบนั้นแต่ก็คล้ายๆกันก็คือไม้งาม
ไม้งามเหรอคะ
ใช่ใช่ตอนที่เป็นลูกเสือสำรองน่ะก็ไม่ต้องใช้อะไรหรอกแต่ว่าเป็นลูกเสือสามัญแล้วต้องใช้ไม้งามบางโรงเรียนก็จะเป็นไม้พลอง
มันต่างกันยังไงอะครูรอย
ไม้พลองก็เป็นไม้ตรงๆคล้ายๆกระบองอ่ะส่วนไม้งามมันก็มีง่ามไงง่ายๆแค่นั้นแหละ
อธิบายยังไงให้เข้าใจเท่าเดิม
งั้นครูก็เอามาดิพวกเราจะได้มีไว้ใช้
ไม่ได้ของแบบนี้พวกเธอต้องไปหากันมาเอง
หากันมาเองไม่ง่ามเนี่ยนะ
เออมันหาไม่ยากหรอกงั้นเดี๋ยวครูขอมอบหมายงานให้เลยแล้วกันไปหาไม้งามประจำตัวมาซะแล้วก็แบ่งกลุ่มกันเป็นสองกลุ่ม
แบ่งกลุ่มสองกลุ่มก็จะได้กลุ่มละสามคนใช่ไหมคะ
ใช่แล้วแบ่งกลุ่มมาระหว่างที่หาไม้งามเนี่ยแหละแล้วก็ต้องมีหัวหน้ากลุ่มหนึ่งคนนะเราจะเรียกว่าหมู่
ทำไมถึงเรียกว่าหมู่ล่ะ
มันเป็นกฎของลูกเสือแล้วเดี๋ยวครูจะตั้งชื่อหมู่ให้โอเคเริ่มไปหาไม้งามได้เดี๋ยวครูจะนั่งกินกาแฟรอ
รับทราบ
รับทราบ
เฮ้ยจ๋าเราขอเข้ากลุ่มด้วยดิเราด้วยเราด้วยอุ๊ยทำไมฉันเนื้อหอมจังมีแมงวันมารุมตอมตั้งสองตัวเดี๋ยวนะถ้าเราเป็นแมงวันแล้วเธอเป็นอะไรอ่ะมันก็ต้องดอกไม้อยู่แล้วดิวะอ้าวแมงวันสมัยนี้เขาตอมดอกไม้กันเหรอดอกอะไรวะแมงวันตอมคิดไงจะมาเข้ากลุ่มเราเนี่ยทำไมไม่ไปเข้าแก๊งเดียวกับพวกแกพูดอย่างกับว่าตัวเองมีกลุ่มแล้วเลยนะยังไม่มีก็เออนี่ไงถึงได้มาชวนเข้ากลุ่มเนี่ยขอเหตุผลดีๆสักสามสิบข้อเฮ้ยเยอะไปสามข้อพอได้ไหนสามข้อเหล่ามาสิว่ามาเลยขาวอ้าวกูเหรอเออข้อแรกเพราะว่าเธอฉลาดที่สุดเห็นด้วยแล้วข้อสองล่ะของจริงว่าคนนี้ข้อสองคือเธอสวยที่สุดในกลุ่มอันนี้ฉันก็เห็นด้วยนะว่าไปก็ทั้งห้องมีผู้หญิงอยู่คนเดียวกูจะไม่อยากอยู่กลุ่มเพราะมึงนี่แหละอ่าข้อสามว่ามา อ้าวมาโกรธกูทำไมวะเนี่ยเออข้อสามไม่กล้ามึงคิดมั่ง แกแน่ใจนะขาว่าจะให้ไอ้กล้ามคิดเนี่ยกลุ่มแตกง่ายๆเลยนะบอกไว้ก่อนเออข้อสามเพราะว่าว้ามาเพราะว่า เพราะว่าเราชอบชชอบอะไรกล้ามมึงใจเย็นๆเออเราชอบอะไร ชอบคิดอะไรไม่ออกเวลาที่ครูสั่งงาน จบแล้วเหรอเออจบแล้วแค่นี้แหละเวลาครูสั่งงานชอบคิดไม่ออกเพราะงั้นเธอมาอยู่กลุ่มเราดีกว่าจะได้คิดแทนใจหายวาบกูก็นึกว่ามันคลั่งรักลืมไปว่ามันปึกโอเคสามข้อเป็นเหตุผลที่ดีก็ได้เราอยู่กลุ่มเดียวกันสำเร็จเว้ยเรามีทีมแล้วไม่ใช่ทีมเราเป็นลูกเสือก็ต้องเรียกเป็นหมู่งั้นเราตั้งชื่อหมู่กันเลยเหอะไม่ได้กล้ามครูเขาจะเป็นคนตั้งให้ว่าน่าเสียดายว่ะว่าจะตั้งชื่อว่าหมูแก้มก้นซะหน่อย หมูอะไรนะหมูแก้มก้นอะไรเข้าสิงมึงถึงคิดชื่อหมูแบบนี้ขึ้นมาได้เนี่ยกูออกจากกลุ่มตอนนี้ทันไหมโอเคงั้นเราไปหาไม้งามกัน
กูดีใจนะที่พวกมึงมาอยู่กลุ่มเดียวกับกู
กูมีสิทธิ์เลือกที่ไหนล่ะโย่งเหลือแค่เราสามคนกูอยากอยู่กลุ่มเดียวกับจ๋ามากกว่า
พวกมึงไม่ต้องเขิน พวกมึงอยากอยู่กลุ่มเดียวกับกู
แหมสำคัญตัวเองจริงนะ
ก็กูเป็นคนสำคัญน่ะ
เออสำคัญก็สำคัญมาช่วยกันมองหาไม้งามเฮ้ยจอร์จเราไปตัดมาทำกันเองไม่ได้หรอครูรอยไม่อยากให้เราทำลายธรรมชาติอยากให้หาไม้ที่แบบหักแล้วอ่ะ
ตัดแค่กิ่งไม้ไม่ได้ตัดต้นมันซะหน่อยจะเป็นการทำลายธรรมชาติมันได้ไง
นั่นดีวะงั้นกูตัดแขนมึงอย่างเดียวไม่ต้องฆ่ามึงได้ปะ
ได้
มึงก็ว่าไป
แล้วมึงรู้ป่าวว่าไม้งามเขาใช้ทำอะไรมั่งอะ
ที่กูรู้นะก็เอามาทำหนังกระติกของกูเอามาทำเป็นราวตากผ้า
แต่กูรู้เยอะกว่านั้น
รู้มาจากไหน
ก็พอวันนี้ต้องเรียนลูกเสือใช่ไหมกูก็ไปอ่านหนังสือมาล่วงหน้า ก็เจอเรื่องของไม้งามพอดี
อ้าวงั้นมึงไม่รู้วิธีหาไม้งามเหรอ
เฮ้อในหนังสือไม่ได้เขียนบอกบอกแต่ประโยชน์
เออไหนเหล่ามาสิกูอยากรู้
เขาบอกว่าไม้งามนี่สารพัดประโยชน์มากเลยนะ ใช้ช่วยในการกางเต็นท์ได้
อ๋อใช้ไล่ฟาดคนอื่นบังคับให้เขากางเต็นท์ให้เรา
ไม่ใช่และเขาเอามาใช้เป็นเสา ใช้ไม้งามสามอันก็กางเต็นท์ได้แล้วเว้ย เนี่ยพอดีเลยเราสามคน กับผ้าใบหนึ่งผืน
เออจริงของมึงว่ะใช้ประโยชน์ได้จริง
และเวลาที่เดินทางไกลเจอหญ้ารกๆอ่ะ ใช้ไม้งามนี่ดันหญ้าถางหญ้าได้นะเว้ย แบบว่าใสมันไปข้างหน้าเลยอ่ะ
อ๋อเป็นแบบเปิดทางเออแบบนี้ไม้พลองทำไม่ได้นะนี่
ใช่ไหมนี่ก็คือประโยชน์อย่างที่สอง
แล้วทำไมไม่เดินตรงทางที่ไม่มีหญ้าล่ะวะ
เผื่อเจอครูโรคจิตสั่งให้เราลุยหญ้ามั้งประโยชน์ต่อมานี่ใช้ไล่งูได้ด้วยนะ
หนังกะติกกูจะไม่ใช้ดีกว่าเหรอ
ถ้ายิงแม่นก็ดีกว่าแหละแต่กูยิงไม่แม่นน่ะตรงง่ามน่ะใช้ดันคองูไปเลย
เออเออกูเคยเห็นตำรวจเขาใช้ไม้ที่คล้ายๆง่ามๆเนี่ยดันโจรด้วยนะเว้ยดันติดกำแพงล็อกแขนล็อกขาเลยโจรหนีไม่ได้
น่าจะประมาณนั้นแหละมั้ง
กูเริ่มชอบไม้งามและไหนมีประโยชน์อะไรอีก
ใช้สอยผลไม้กินได้เพราะว่ามันมีง่ามไง
ใช่แล้วอันนี้กูก็ใช้อยู่
และเวลาที่มึงเหนื่อยมากๆนะไม้ง่ามเนี่ยใช้ยันพื้นได้ดีกว่าไม้พลอง
มันดีกว่ากันยังไง
ไม้พลองมันเป็นตรงๆใช่ไหมล่ะเพราะงั้นมันก็มีโอกาสที่จะลื่นสูง
ลื่นเว้ยไม่ใช่ลื่น
เออนั่นแหละหลืน
ลื่น เฮ้ยนั่นกูเจอที่น่าจะเป็นไม้งามได้แล้ว
เฮ้ยจริงเดี๋ยววะโชคดี
ปาปาจะได้กลับไปเข้ากลุ่ม
เอาล่ะล่ะลูกเสือหาไม้งามกันมาได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วครับ
ดีมากไหนขอตรวจดูหน่อย เออ กล้ามสักขาวสักกับจ๋านี่อยู่หมู่เดียวกันใช่ไหม
ใช่ค่ะเราอยู่หมู่เดียวกันสามคน
ส่วนไอ้สามตัวข้างหลังก็เป็นอีกหมู่หนึ่ง
เรียกเป็นตัวเลยเหรอ
อ่างั้นจะตั้งชื่อหมู่ให้แล้วนะ
ขอชื่อหมูแก้มก้นได้ไหมนี่มึงยังไม่เลิกคิดอีกเหรอ
ไม่ได้ชื่อยาวไป
หนูว่าเหตุผลอื่นมันสำคัญกว่านะ
ครูจะตั้งชื่อหมู่เป็นชื่อสัตว์ หมู่แรกชื่อว่าหมู่ช้าง
โหชื่อหมูน่ากลัวมากช้างดีกว่าแก้มก้นเยอะเลย
ส่วนโยงศักดิ์โกรนศักดิ์กับจอศักดิ์ชื่อหมู่ว่าควาย
ทำไมชื่อหมู่หอยกล้ามมันเพราะกว่าล่ะกลุ่มนั้นเป็นช้างกลุ่มเราเป็นควายเฉย
นี่ครูเกลียดอะไรพวกเราหรือเปล่าเนี่ย
เปล่าก็ตั้งตามความเหมาะสม
ตั้งตามความเหมาะสมโอ้โหเจ็บจี๊ดไปกันใหญ่เหมาะสมมาก
ครูลำเอียง
ไม้งามของหมู่ช้างสวยงามมากใช้ได้เลย
ขอบคุณค่ะหัวหน้าหมูดีอะไรก็ดีงี้แหละ
อย่าลืมเหลาเสี้ยนออกให้ดีๆนะเดี๋ยวมันจะแทงมือ
ของเราใครเป็นหัวหน้าหมู่วะ
เป็นมาสามคนนี่แหละหัวหน้าหมู่
โอเค
แล้วไหนไม้งามของกลุ่มควายล่ะ
เฮ้ยครูอยากเห็นจริงเหรอ
เอออยากเห็นจริงทำไมไม่เอามาถือ
คือว่าไม้งามเรามันเด็ดมากอยากจะเปิดตัวทีละคน
แค่ไม้งามนี่มันต้องมีเด็ดไม่เด็ดด้วยเหรอ
เออเป็นไม้งามตามแต่สไตล์ของแต่ละคน
งั้นเดี๋ยวเริ่มจากผมก่อนเลยทาดานี่คือไม้งามของผม
เฮ้ยจอสักนี่มันไม้พลอง
ไม้งามครับนี่ครูรอยดูดีๆมันจะมีง่ามแลบออกมาหน่อยหนึ่ง
โอ้โหอันเท่าเซียนมึงเหลาออกเลยก็ได้มั้งประโยชน์ของมันคืออะไรเนี่ย
เอาไว้แทงมือตัวเองเรียกสติ
เออโอเคไหนต่อไปของโกรนศัก
โกรศักดิ์ยินดีนำเสนอทาดา
โอ้โหไอ้โกรนง่ามมึงจะเยอะไปไหน
ขอตั้งชื่อว่าไม้สิบง่าม
จะตั้งชื่อให้มันทำไมเอาง่ามเดียวก็พอแล้วมันมีประโยชน์อะไรเนี่ย
ไอโยงมันบอกว่าไม้งามใช้ไล่งูได้นี่เลยไม้เดียวไล่ได้หลายตัว
คงต้องรอให้งูมาเป็นฝูงนะถึงจะได้ใช้สมแล้วที่ชื่อหมูควายอามาต่อมาโยงศักดิ์
โยงศักดิ์ภูมิใจเสนอทาดา
อะไรวะน่ะ
ไม้งามครับ
มันเกือบจะเป็นบูมเมอแรงอยู่แล้วนะนี่ง่ามจะใหญ่ไปไหน
ตัวเล็กครับเลยชอบอะไรที่ใหญ่ๆ
ไอโยงมึงน่าเกลียดสุดแล้วเนี่ยไหนมันใช้ประโยชน์อะไรได้
ไม่รู้ครูนึกไม่ออก เป็นไงของพวกผมผ่านไหมครับ
ไปทำมาใหม่